สวัสดีค่ะ ปฏิเสธไม่ได้เลยนะคะว่าทางด่วนหรือว่าทางพิเศษมีความสำคัญอย่างยิ่งในการใช้ชีวิตประจำวันของชาวกรุงหรือว่าคนที่อาศัยอยู่ในเขตเมืองนะคะ เนื่องจากว่าช่วยประหยัดเวลาในการเดินทางสามารถไปถึงที่หมายปลายทางได้อย่างรวดเร็ว คลิปนี้นะคะแอดมินก็เลยเอาแผนของการทางพิเศษแห่งประเทศไทยที่จะปั้นโปรเจกต์ทางด่วน 10 สาย ซึ่งจะทุ่มเงินกว่า 3.68 แสนล้านบาท โดยจะเน้นไปที่การร่วมทุนกับเอกชนนะคะ รายละเอียดจะเป็นอย่างไร มีเส้นทางไหนบ้าง เดี๋ยวเราไปฟังพร้อมๆกันในคลิปนี้ค่ะ ทางพิเศษสายแรกของประเทศไทยนะคะ เปิดให้บริการเมื่อปีพ.ศ. 2524 ก็คือทางพิเศษเฉลิมมหานคร เป็นทางด่วนขั้นที่ 1 นะคะ ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นของทางด่วน และมีการพัฒนามาถึงปัจจุบันจนมีโครงข่ายทางด่วนที่เปิดให้บริการแล้ว รวมถึง 8 เส้นทางค่ะ ระยะทางรวมกว่า 224.6 กิโลเมตรนะคะ ขณะที่การทางพิเศษแห่งประเทศไทยเองก็ยังมีแผนพัฒนาโครงข่ายทางด่วนเพิ่มอีก 10 เส้นทาง ทั้งในพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะคะ และก็ยังมีโครงข่ายทางด่วนในจังหวัดภูมิภาค ซึ่งก็คาดว่าจะใช้เวลาพัฒนามากกว่า 10 ปี และก็ใช้เงินลงทุนกว่า 3.68 แสนล้านบาทค่ะ การทางพิเศษแห่งประเทศไทยนะคะ ความรับผิดชอบในการดำเนินงานโครงการทางด่วน โครงการใหม่ที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้ก็อยู่ในพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล หากเส้นทางมีขอบเขตอยู่ภายในรัศมีของวงแหวนรอบที่ 3 ก็จะถือว่าเป็นทางด่วนที่กทพ.หรือว่าการทางพิเศษแห่งประเทศไทยต้องรับผิดชอบนะคะ ทางนี้ก็จะไม่รวมโครงการเก่าที่มีการดำเนินการและเปิดใช้ไปแล้ว ซึ่งการดำเนินโครงการทางด่วนของกพท.มีวัตถุประสงค์หลักเพื่อแก้ไขปัญหาจราจร และการลงทุนต้องมีผลตอบแทนทางการเงินที่ดีด้วยนะคะ เนื่องจากว่ากทพ.หรือว่าการทางพิเศษแห่งประเทศไทยเป็นหน่วยงานรัฐวิสาหกิจที่จะเน้นทำธุรกิจสร้างรายได้ แล้วก็ต้องมีกำไรส่งเข้ากระทรวงการคลัง ถือว่าเป็นรายได้แผ่นดินอย่างต่อเนื่องค่ะ ส่วนเส้นทางไหนนะคะที่อยู่นอกเขตถนนวงแหวนรอบที่ 3 ออกไป จะถือว่าเป็นโครงการในความรับผิดชอบของกรมทางหลวง โดยจะถือว่าเป็นทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองหรือว่ามอเตอร์เวย์นั่นเองค่ะ ซึ่งก็มีวัตถุประสงค์ด้านโลจิสติกหรือว่ารองรับการขนส่ง และเนื่องจากมีระยะทางยาวการลงทุนสูง ไม่เน้นผลตอบแทนทางด้านการเงินนะคะ ขณะที่กรมทางหลวงเองเป็นหน่วยงานราชการที่ไม่ได้มุ่งแสวงหาผลกำไรนั่นเองค่ะ และสำหรับทางด่วนที่เปิดให้บริการแล้วจำนวน 8 สายทางนะคะ รวมระยะทาง 224.6 กิโลเมตร ประกอบด้วย 1. ทางพิเศษเฉลิมมหานครเป็นทางด่วนขั้นที่ 1 ระยะทาง 27.1 กิโลเมตร เปิดให้บริการไปเมื่อปี 2524 ค่ะ 2. ทางพิเศษศรีรัตน์ทางด่วนขั้นที่ 2 ระยะทาง 38.4 กิโลเมตร เปิดให้บริการปี 2536 3. ทางพิเศษฉลองรัชช่วงรามอินทราไปถึงอาจนรงค์ระยะทาง 28.2 กิโลเมตร เปิดให้บริการในปี 2539 4. ทางพิเศษอุดรรัตยา ช่วงบางปะอินไปถึงปากเกร็ด ระยะทาง 32 กิโลเมตร เปิดให้บริการในปี 2541 5. ทางพิเศษบูรพาวิถี ช่วงบางนาไปถึงชลบุรี ระยะทาง 55 กิโลเมตร เปิดให้บริการในปี 2541 6. ทางพิเศษบางนาอาจนรงค์ระยะทาง 4.7 กิโลเมตร เปิดให้บริการในปี 2548 7. ทางพิเศษกาญจนาภิเษกบางพลีสุขสวัสดิ์ระยะทาง 22.5 กิโลเมตร เปิดให้บริการในปี 2552 และ 8. ทางพิเศษประจิมรัตยา ช่วงศรีรัตน์ไปถึงวงแหวนรอบนอกกรุงเทพมหานคร ระยะทาง 16.7 กิโลเมตร เปิดให้บริการในปี 2559 ค่ะ ปัจจุบันนะคะ การทางพิเศษแห่งประเทศไทยก็อยู่ระหว่างพัฒนาโครงข่ายทางด่วนเพิ่มเติมจำนวน 10 เส้นทางค่ะ โดยกำลังก่อสร้าง 1 เส้นทางนะคะ ก็คือโครงการทางพิเศษสายพระราม 3 ถึงดาวคะนอง ไปถึงวงแหวนรอบนอกด้านตะวันตก ระยะทาง 18.7 กิโลเมตร มูลค่าลงทุนอยู่ที่ 31,244 ล้านบาท ค่าจัดกรรมสิทธิ์ที่ดิน 807 ล้านบาท ค่าก่อสร้าง 30,437 ล้านบาท มีงานโยธา 4 สัญญานะคะ โดยผู้ที่รับจ้างก่อสร้างแล้วมีสัญญาที่ 1 คืบหน้าไปแล้ว 21.14% ถือว่าเร็วกว่าแผนอยู่ที่ 0.23% ค่ะ สัญญาที่ 2 คืบหน้าไปแล้ว 64% นะคะ เร็วกว่าแผน 0.93% สัญญาที่ 3 คืบหน้าไปแล้ว 22.29% เร็วกว่าแผน 1.38% สัญญาที่ 4 คืบหน้าไปแล้ว 99.21% เร็วกว่าแผน 22.70% ค่ะ สำหรับเส้นทางนี้นะคะ กทพ.มีแผนที่จะเปิดบริการบางส่วนช่วงกลางปี 2567 ซึ่งก็ถือว่าเป็นการทดลองใช้โดยไม่เก็บค่าผ่านทางประมาณ 6 เดือนนะคะ จากนั้นก็จะเปิดให้บริการเต็มระบบในปลายปี 2567 ค่ะ และเส้นทางที่อยู่ระหว่างคัดเลือกเอกชนร่วมลงทุนมี 1 โครงการก็คือโครงการทางพิเศษสายกะทู้ป่าตองจังหวัดภูเก็ตระยะทาง 3.98 กิโลเมตร มูลค่าลงทุนอยู่ที่ 14,670 ล้านบาท ค่าจัดกรรมสิทธิ์ที่ดิน 5,792 ล้านบาท ค่าก่อสร้าง 24,878 ล้านบาท ซึ่งจุดเริ่มต้นนะคะเป็นโครงการของพื้นที่ภูเก็ตเองที่จะต้องการแก้ปัญหารถติดภายในจังหวัดต่อมาได้ยกให้กทพ.ดำเนินการนะคะซึ่งก็ได้ดำเนินการศึกษาออกแบบแล้วก็ศึกษาผลกระทบสิ่งแวดล้อมหรือว่า EIA เป็นเวลารวมกว่า 8 ปีค่ะจนได้รับอนุมัติโครงการนี้มีความล่าช้านะคะส่งผลให้ต้นทุนค่าก่อสร้างเพิ่มขึ้นประมาณ 1,700 ล้านบาทซึ่งวงเงินเปิดประมูลก็เป็นตัวเลขค่าก่อสร้างเก่าไม่ได้ปรับเพิ่ม และอีกโครงการหนึ่งที่พลาดไม่ได้ก็คือโครงการทางพิเศษฉลองรัชส่วนต่อขยายช่วงจตุโชติไปถึงถนนลำลูกกานะคะระยะทาง 16.2 กิโลเมตรมูลค่าลงทุนอยู่ที่ 24,060 ล้านบาทค่าจัดกรรมสิทธิ์ที่ดิน 3,727 ล้านบาทค่าก่อสร้าง 20,333 ล้านบาทเป็นโครงการที่ครม.เพิ่งอนุมัติไปเมื่อวันที่ 14 มีนาคม 2566 นี้เองนะคะก่อนที่จะมีการประกาศยุบสภาซึ่งตามแผนงานจะเปิดประมูลได้ในเดือนพฤษภาคมปี 2566 ค่ะขณะที่มีการศึกษาผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อมกรณีปรับแนวไปเชื่อมกับ MR10 ของกรมทางหลวงนะคะหากศึกษาเสร็จก็จะเสนอครม.ต่อไปนอกจากนี้ก็ยังมีโครงการที่กำลังศึกษาและจะสรุปในปีนี้เพื่อที่จะเสนอครม.ชุดใหม่ก็ได้แก่โครงการทางพิเศษสายเมืองใหม่เกาะแก้วกระทู้จังหวัดภูเก็ตนะคะระยะทาง 30 กิโลเมตรมูลค่าลงทุนอยู่ที่ 35,800 ล้านบาทค่าจัดกรรมสิทธิ์ที่ดิน 14,500 ล้านบาทค่าก่อสร้าง 21,300 ล้านบาทค่ะสำหรับจุดเริ่มต้นโครงการนี้จะอยู่ที่ตำบลเทพกระษัตรีนะคะบริเวณจุดตัดที่ทล4024 ถนนเลี่ยงเมืองตำบลเกาะแก้วโดยมีแนวเส้นทางไปเชื่อมต่อกับช่วงเมืองใหม่ไปถึงเกาะแก้วบริเวณตำบลศรีสุนทร ลงไปทางทิศใต้ขนานไปกับทางหลวงหมายเลข 4024 สิ้นสุดที่ตำบลกระทู้บริเวณจุดตัดทางหลวงหมายเลข 4029 เชื่อมกับทางด่วนสายกระทู้ป่าตองค่ะตอนนี้ก็อยู่ระหว่างศึกษาความเหมาะสมโครงการนะคะคาดว่าจะแล้วเสร็จในปีนี้ก็คือปี 2566 และกลางปี 2566 ก็จะศึกษาผลกระทบสิ่งแวดล้อมเสร็จจากนั้นก็จะเสนอขออนุมัติครม.ใหม่ได้ในปลายปี 2566 ค่ะโครงการนี้มีการคาดการผลตอบแทนดีเพราะรองรับปริมาณจราจรจากสนามบินเข้าเมืองหรือว่าป่าตองจาก 1-2 ชั่วโมงจะเหลือเพียง 40 นาทีนะคะเป้าหมายทางด่วนจังหวัดภูเก็ตทั้ง2ช่วงนะคะคาดว่าจะแล้วเสร็จในปี 2570 เพื่อให้ทันการจัดงาน World Specialized Expo 2028 ที่จังหวัดภูเก็ตเสนอตัวเป็นเจ้าภาพค่ะ อีกโครงการก็คือโครงการระบบทางด่วนขั้นที่ 3 สายเหนือนะคะ ระยะที่ 1 ตอน N2 ถนนประเสริฐมนูญกิจไปถึงถนนวงแหวนรอบนอกด้านตะวันออก ระยะทาง 11.3 กิโลเมตร มูลค่าลงทุนอยู่ที่ 16,960 ล้านบาท ซึ่งจะสรุปข้อมูลเสนอคณะกรรมการบอร์ดของกทพ.พิจารณาในเดือนเมษายนนี้นะคะ จากนั้นก็จะเสนอกระทรวงคมนาคมเพื่อเตรียมเสนอครม.ขออนุมัติ ซึ่งโครงการ N2 จะเป็นโครงการทางด่วนสายแรกที่กทพ.จะเสนอรัฐบาลชุดใหม่พิจารณาค่ะ และโครงการระยะที่ 2 นะคะ ส่วนทดแทนตอน N1 ช่วงศรีรัตน์ไปถึงถนนประเสริฐมนูญกิจระยะทาง 11 กิโลเมตร มูลค่าลงทุนอยู่ที่ 31,747 ล้านบาท ค่าจัดกรรมสิทธิ์ที่ดิน 1,000 ล้านบาท ค่าก่อสร้าง 30,747 ล้านบาท ปัจจุบันนะคะ อยู่ระหว่างศึกษาความเหมาะสมของโครงการ มีความคืบหน้าไปแล้ว 41.49% ค่ะ โดยวันที่ 5 เมษายนที่ผ่านมานะคะ ก็ได้มีการจัดประชุมรับฟังความคิดเห็นของประชาชนครั้งที่ 1 งานศึกษาความเหมาะสมทางด้านวิศวกรรม เศรษฐกิจการเงิน แล้วก็ผลกระทบสิ่งแวดล้อมโครงการ โดยจุดเริ่มต้นเนี่ยจะเชื่อมต่อกับทางพิเศษศรีรัตน์ที่ทางแยกต่างระดับงามวงวาน อุโมงค์ขนาด 4 ช่องจราจร ลอดใต้ถนนหน้าไปทางทิศตะวันออกผ่านมหาลัยเกษตรศาสตร์ แล้วก็ยกระดับเชื่อมต่อทางพิเศษ N2 ค่ะ แล้วก็มีโครงการแก้ปัญหาการจราจรบนโครงข่ายทางพิเศษระยะที่ 1 ระยะทาง 17 กิโลเมตรนะคะ มูลค่าลงทุนอยู่ที่ 34,028 ล้านบาท เป็นการก่อสร้างทางด่วน 2 ชั้น หรือว่า Double Deck นะคะ จากทางแยกต่างระดับงามวงวานขนาด 4 ช่องจราจร ซ้อนทับไปตามแนวทางด่วนขั้นที่ 2 มุ่งไปทางทิศใต้ แล้วก็เลี้ยวซ้ายไปทิศตะวันออกบริเวณทางแยกต่างระดับพญาไทผ่านทางแยกต่างระดับมักกะสัน ไปสิ้นสุดบริเวณหลังด่านเก็บค่าผ่านทางอโศก 4 โครงการตอนนี้อยู่ระหว่างศึกษาความเหมาะสมนะคะ คืบหน้าไปแล้วกว่า 73.54% ค่ะ แล้วก็จะมีการประชุมรับฟังความคิดเห็นประชาชนครั้งที่ 2 ในเดือนเมษายนนี้ ซึ่งแนวทางการลงทุนก็คือจะเจรจากับบริษัททางด่วนและรถไฟฟ้ากรุงเทพจำกัดมหาชนหรือว่า BEM นะคะ ให้เป็นผู้ลงทุนและกับการขยายสัญญาสัมปทานออกไปค่ะ ซึ่งเมื่อเดือนกรกฎาคมปี 2565 นะคะ การทางพิเศษแห่งประเทศไทย กรมทางหลวงและกรมทางหลวงชนบทเอง ก็ได้ลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือเพื่อบูรณาการความร่วมมือ โดยมีการถ่ายโอนโครงการจากทางหลวงและทางหลวงชนบทมาให้กทพ.รับผิดชอบนะคะเพื่อลดความซ้ำซ้อนในการลงทุน และก็เพิ่มประสิทธิภาพความรวดเร็วในการดำเนินงาน ซึ่งกทพ.ก็อยู่ระหว่างศึกษาทบทวนรายละเอียด และรูปแบบการลงทุนที่เหมาะสมจำนวน 5 โครงการค่ะ ก็คือสายเมืองใหม่เกาะแก้วกระทู้จังหวัดภูเก็ตระยะทาง 30 กิโลเมตร ซึ่งจะสรุปการศึกษาภายในปี 2566 นะคะ ส่วนอีก 4 โครงการก็คือทางพิเศษสายศรีนครินทร์ไปถึงท่าอากาศยานสุวรรณภูมิระยะทาง 18.5 กิโลเมตร มูลค่าการลงทุนอยู่ที่ 21,892 ล้านบาท ค่าจัดกรรมสิทธิ์ที่ดิน 788 ล้านบาท ค่าก่อสร้าง 21,104 ล้านบาท โดยมีจุดเริ่มต้นที่จะเชื่อมต่อกับทางพิเศษศรีรัตน์ส่วนดีบริเวณทางแยกต่างระดับศรีนครินทร์ไปตามแนวมอเตอร์เวย์สาย 7 แล้วก็ไปสิ้นสุดที่บริเวณมอเตอร์เวย์กิโลเมตรที่ 18 นะคะ โดยกทพ.ก็อยู่ระหว่างดำเนินการจัดจ้างที่ปรึกษาเพื่อศึกษาความเหมาะสมและก็ออกแบบกรอบรายละเอียดโครงการ ซึ่งคาดว่าจะเริ่มศึกษาในเดือนพฤษภาคมปี 2566 ค่ะ โดยเส้นทางนี้นะคะ กทพ.เองมีแนวคิดที่จะเชิญบริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชนหรือว่าทอท.ร่วมลงทุนนะคะ เนื่องจากเป็นเส้นทางที่รองรับผู้ใช้บริการท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ ซึ่งก็จะเป็นประโยชน์ต่อการให้บริการโดยรวมค่ะ โครงการทางสนับสนุนการเชื่อมต่อระบบขนส่งหลักของประเทศจังหวัดสมุทรสาครไปถึงจังหวัดสมุทรปราการระยะทาง 71.6 กิโลเมตรนะคะ หรือว่าทางด่วนริเวียร่ามูลค่าลงทุนอยู่ที่ 109,250 ล้านบาท ค่าจัดกรรมสิทธิ์ที่ดิน 14,250 ล้านบาท ค่าก่อสร้าง 95,000 ล้านบาท เป็นส่วนหนึ่งของโครงการ MR10 นะคะ หรือว่าถนนวงแหวนรอบที่ 3 ซึ่งถือเป็นระยะทางที่ยาวมาก จุดเริ่มต้นจะอยู่บนถนนพระราม 2 หรือว่าทางหลวงหมายเลข 35 ที่จังหวัดสมุทรสาคร ข้ามแม่น้ำท่าจีน แล้วก็ข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาที่จังหวัดสมุทรปราการ และจะไปสิ้นสุดโครงการเชื่อมต่อกับโครงข่าย MR10 ค่ะ ขณะนี้นะคะ กทพ.เองก็อยู่ระหว่างจัดทำร่างขอบเขตหรือว่า TOR เพื่อศึกษาความเหมาะสม แล้วก็ออกแบบกรอบรายละเอียดของโครงการค่ะ และอีกโครงการหนึ่งที่หลายคนก็ลุ้นเหมือนกันก็คือทางพิเศษเชื่อมเกาะสมุยนะคะ ระยะทาง 20 กิโลเมตร มูลค่าลงทุนอยู่ที่ 33,900 ล้านบาท ค่าจัดกรรมสิทธิ์ที่ดิน 2,500 ล้านบาท ค่าก่อสร้าง 31,400 ล้านบาท ซึ่งก็รับโอนมาจากกรมทางหลวงชนบทนะคะ เมื่อเดือนกรกฎาคมปี 2565 ขณะนี้โครงการก็เตรียมจ้างที่ปรึกษาศึกษาความเหมาะสมนะคะ จากข้อมูลเดิมค่าลงทุนสูงเป็นการก่อสร้างสะพานข้ามเกาะ ซึ่งก็พบว่ามีจุดที่มีร่องน้ำลึก โดยมีจุดเริ่มต้นโครงการจากแผ่นดินใหญ่ที่จังหวัดนครศรีธรรมราช หรือจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ จะเป็นรูปแบบสะพานขึงเชื่อมข้ามทะเลอ่าวไทยไปสิ้นสุดโครงการที่บริเวณตำบลตลิ่งงามอำเภอเกาะสมุยค่ะ โครงการนี้ถือว่ามีความท้าทายนะคะ โครงสร้างเป็นทางยกระดับสะพานตอม่อลึกก่อสร้างยาก จากปกติทางด่วนเป็นทางยกระดับนะคะ ค่าก่อสร้างสูง แต่เกาะสมุยเองก็ถือว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวนะคะ ที่มีรายได้เข้าประเทศเป็นอันดับ 3 โดยทางกทพ.ก็จะหารือกับสภาพัฒน์แล้วก็หารูปแบบการลงทุนที่เหมาะสมต่อไปค่ะ และอีกโครงการนะคะก็คือโครงการทางพิเศษเชื่อมเกาะช้างระยะทาง 6 กิโลเมตร มูลค่าลงทุน 15,000 ล้านบาท จุดเริ่มต้นโครงการจะอยู่ที่อำเภอแหลมงอบจังหวัดตราดนะคะ จะไปเชื่อมข้ามทะเลอ่าวไทย ไปสิ้นสุดโครงการที่อำเภอเกาะช้างจังหวัดตราด การทางพิเศษแห่งประเทศไทยนะคะ จะทำการศึกษาความเหมาะสมโครงการในปีนี้เช่นเดียวกันก็คือปี 2566 นะคะ โดยผู้ว่าการกทพ.คาดว่าแผนลงทุนโครงการทางด่วนทั้ง 10 สายจะต้องใช้เวลาพัฒนาไม่น้อยกว่า 10 ปี ซึ่งกทพ.เองนะคะ ถือว่าเป็นหน่วยงานที่มีฐานะทางการเงินที่แข็งแกร่ง แล้วก็มีรูปแบบในการจัดหาแหล่งเงินลงทุนโครงการที่หลากหลายค่ะ ทั้งการกู้เงินจากรายได้ค่าผ่านทาง หรือว่าจากการร่วมลงทุนกับเอกชน รวมไปถึงการระดมเงินจากกองทุนโครงสร้างพื้นฐานเพื่ออนาคตประเทศไทย หรือว่า Thailand Future Fund นั่นเองนะคะ โดยเบื้องต้นก็ประเมินว่าการดำเนินโครงการส่วนใหญ่จะใช้รูปแบบการร่วมลงทุนกับเอกชนเป็นหลักนะคะ โดยเฉพาะโครงการที่มีผลตอบแทนทางการเงินที่ดีค่ะ เป็นโครงการที่จะพัฒนาถนนหนทางบ้านเราให้เดินทางสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะคะ แต่ก็คงต้องใช้เวลาพอสมควร แล้วคุณผู้ชมล่ะคะ คิดเห็นเป็นอย่างไร ถ้าหากคลิปนี้มีประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง Nimda Variety ด้วยนะคะ และถ้าหากท่านไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆสาระดีๆจากช่องของเราก็สามารถกดติดตามและกดกระดิ่งได้เลย ขอบคุณทุกท่าน หวังว่าเราคงจะเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ